นนะครับก็เกี่ยวกับสายตานะครับ ก็พืชตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดนะครับ ก็มีผลนะต่อสายตาแน่นอนนะครับเนาะอ่าอย่างบินเบอร์รี่เนี่ยก็ช่วยให้ดวงตาเรามีความชุ่มชื้นนะครับ
คุณลองกิน
ยืดหยุ่นเนาะได้ดีมีโกจิเบอร์รี่นะครับเนาะจะช่วย
ลองกินมา เออตัวตาเนี่ยเราก็ตัด
จอประสาทของตา
เออ ตรงตา
อ่านะครับ การทำงานได้ดีขึ้นการมองเห็นชัดขึ้นอย่างเงี้ยการที่ตาผ้าผ้ามัวนะครับเป็นเป็นเป็นหมอกเป็นควันเนาะเบต้าแคโรทีนนะครับแล้วก็
มันดี คิ้ว มัน
ช่วย
เดี๋ยวแนะนำให้กินกิน
ลด ชะลอความเสื่อมของดวงตานะครับแครนเบอรี่เนาะ
มันได้ให้เขาช่วยหมู่บ้านไปเรื่อย
ก็ช่วยบำรุง รอบดวงตานะครับ แล้วก็มีดอกดาวเรืองจะช่วยในการต้านแสงสู้แสงได้ดีนะครับเนาะแล้วก็มีลูทีนมีผงเสาวรสเนี่ยก็เป็นสูตรนะของ Angel Herb นะครับสูตรเดียวเลยบอกได้เลยนะครับที่กินปุ๊บเห็นผลทันที
เขารถกำลังเล่นขึ้นตัว มันนี้ตัดเส้น
นะภายในไม่เกินสิบวันคุณรู้เรื่องละจากที่ตาพร่ามัวอะไรเงี้ยวันก่อนนะครับไปแนะนำที่พัทลุงนะครับมีกะกะคนหนึ่งเนาะเป็นคนมุสลิมเขาซื้อให้แม่ ก็นั่งฟังโค้ชเนี่ยโค้ชก็บรรยายแกก็ซื้อแม่เขามีปัญหาสายตา กินดีมากเลยนะครับ จากที่ตาเป็นหมอกเป็นฝ้าครับเหมือนเป็นใยแมงมุมอ่ะกินแล้วหายครับ เบาขึ้นแกก็อยากกินอีกเนาะแม่เขาก็ซื้ออีกกล่องนึงคนที่เป็นโค้ชให้กินสองเม็ดนะครับอาหารเสริมของ Angel Herb นะให้กินสองเม็ดถ้าป่วย ถ้าไม่ได้ป่วยมากเม็ดเดียวโอเคไหมครับถ้ากินเพื่อบำรุงอ่ะแค่เม็ดเดียวก็พอมีตัวนี้แหละกระชายขาวที่มีหกสิบเม็ดต้องกินสองเม็ดถ้าป่วยก็กินเช้าสองเม็ดสอง อ่านอกนั้นก็คืออย่างละเม็ดถ้าไม่ป่วยถ้าป่วยก็สองเม็ดนะครับพอเราเริ่มดีขึ้นเนาะเริ่มหายแล้วก็เหลือเม็ดนึงหรือไม่กินก็ได้เนาะของเราเป็นอาหารเสริมนะครับไม่ต้องกินตลอดไม่เหมือนยาหมอนะครับ